นิทานเรื่อง กบเลือกนาย ยามเช้าที่น่าเป็นสุขในบึงที่เต็มไปด้วยบรรดากบแห่งหนึ่ง บรรดากบที่นี่วันๆเอาแต่กินนอนร้องเพลงเต้นรำซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นบรรดากบที่มีความสุขที่สุดในโลก แต่กบเหล่านี้ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเลยครับ
เบื่อ เบื่อเบื่อจังเลยบะบะบะเบื่อเบื่อ เบื่อเบื่อจังเลยกินกินนอนนอนร้องเพลงอับอับ พวกเราชาวกบเหมือนสุขสบายแต่ชีวิต เหมือนขาดขาดหายหายอยากจะได้อะไรมาเติมให้เต็ม เบื่อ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 จังไม่รู้จะทำยังไงเบื่อ เบื่อเบื่อจังเลยบะบะบะเบื่อเบื่อ เบื่อเบื่อจังเลยที่มีที่อยู่ยังไม่ดีพอ พวกเราชาวกบ ยังไม่พอใจ อยาก ได้สิ่งใหม่ๆให้ชีวิตหายเบื่อ เบื่อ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 จังไม่รู้จะทำยังไงเบื่อ เบื่อเบื่อจังเลยบะบะบะเบื่อเบื่อ เบื่อเบื่อจังเลย เบื่อ เบื่อ เบื่อเบื่อจังเลยบะบะบะเบื่อ
เบื่อ
โอ๊ยบึงเราเนี่ยทำไมหาอาหารง่ายง่ายดำน้ำไม่กี่อึดกบสวยอย่างฉันก็ได้อาหารกินแล้วแต่เบื่อจริงอ๊อบอ๊อบ
นั่นน่ะสิฉันว่าบึงบ้านเราก็ร่มรื่นดีน้ำก็ใสดีอาหารก็หาง่ายแต่ทำไมกบอ้วนอย่างฉันยังรู้สึกเบื่อเบื่อก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออเออกบโย่งจะบอกให้เพราะชีวิตกบอย่างพวกเราเนี่ยจะเรียบง่ายราบรื่นเกินไปนะสิถึงได้น่าเบื่อ เรื่องง่ายๆอย่างเนี้ยแหมไม่น่าถามละ
อ้าวเนี่ยนายกบโย่งนายว่าฉันเหรอ
เออไม่ไม่ได้ว่าใครสักหน่อย
อ่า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  อย่าเถียงกันเลยอะไรนิดอะไรหน่อยก็เถียงกันน่าเบื่อจริงๆพวกเนี้ย
แหมจริงๆแล้วถ้าเรามีหัวหน้ากบก็ดีเนาะเวลาที่กบอ้วนกับกบโย่งเถียงกันเราจะได้มีหัวหน้าไว้ตัดสินว่าใครถูกใครผิดอ๊อบอ๊อบ
หัวหน้ากบ
เออจริงด้วย
หากเรามีหัวหน้ากบ ท่านหัวหน้ากบอาจจะพาพวกเราไปเที่ยวบึงอื่นๆ ให้ชีวิตตื่นเต้นก็ได้
จริงด้วยจริงด้วยจริงด้วย
กบย่องชีวิตกบบกอย่างพวกเรา จะไม่เบื่อหากมีนายกบมีหัวหน้ากบงั้นพวกเราชาวกบต้องไปขอนายกบจากท่านเทวดาให้ท่านส่งนายกบมาให้พวกเราเนอะอ๊อกอ๊อก
ใช่ใช่ขอนายกบจากเทวดาขอนายกบจากเทวดา
เทวดาขอนายกบจากเทวดา
ขอนายกบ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 
ฮะ พวกเจ้าอยากได้นายอย่างนั้นเหรอเจ้ากบ
ใช่แล้วท่านเทวดาพวกเราอยากได้นายกบอ๊อกอ๊อกไว้คอยดูแล
ข้าว่ากบอย่างพวกเจ้าก็สุขสบายดีแล้วไม่ใช่เหรออาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์บรรยากาศรอบบึงก็สวยงามแล้วอยากได้นายไปทำไมกันล่ะ
เอาเถอะนะ ไม่ต้องถามมากหรอกนะท่านเทวดา
เอาเอาเอา
ใช่ ถ้าไม่ให้นายเรามาเราก็จะส่งเสียงร้องกวนท่านตลอดเลยนะขอนายกบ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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน่ารำคาญจริงๆเอออยากได้นายก็จะให้
เอ๊ะ
พวกเจ้ากลับไปรอที่บึงก่อนก็แล้วกันพรุ่งนี้ข้าจะส่งนายไปให้ที่บึง
ได้ได้แล้วได้ได้
ได้นายแล้วได้นายแล้ว เฮ้ยพวกเรา ท่านเทวดาส่งนายลงมาจากฟ้าแล้วนั่นไง
ไหน ไหนไหน ว้าย
โอ้ยอะไรกันเนี่ยแม่ท่านเทวดาก็ส่งมาแรงซะเหลือเกินนะดีนะที่กบอย่างเรากระโดดได้ไกลไม่ งั้นกลายเป็นกบทับแบนแต่แต่เลย
แล้วแล้วท่านเทวดาส่งอะไรมาให้เนี่ย เอ๊ะเจ้านายรูปร่างแปลกๆกลมๆยาวๆเอ๊ะดูท่าทางเจ้านายเราจะว่ายน้ำเก่งนะลอยน้ำตลอดเวลาเลย
แต่เอ๊ะอย่าเพิ่งเข้าใกล้ดีกว่า อาจจะไม่ปลอดภัยดูเจ้านายเราสิ นอนแน่นิ่งไม่พูดไม่จาเลยดูท่าทางเข้มๆทะมึนทะมึนน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้เนาะ
เจ้ากบเหล่านี้ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เทวดาส่งลงมาจากฟากฟ้าก็คือท่อนไม้ธรรมดาธรรมดานี่เองเจ้ากบต่างยังไม่กล้าเข้าใกล้นายของมันเลยด้วยความกลัวจนวันเวลาผ่านไป
เฮ้ยพวกเราฉันว่านายของเราไม่น่ากลัวหรอกนอนนิ่งๆเฉยๆดูสิฉันกระโดดมาบนนายเราก็ได้เดินบนนายเราก็ยังได้เลย
เออจริงด้วยแฮะจริงด้วยจริงด้วย
หรือว่าเทวดาส่งเจ้านายให้พวกเรากระโดดเล่นจะได้ไม่เบื่อ
จริงด้วยงั้นฉันกระโดด
บนตัวเจ้านายบ้างแล้วกัน
บรรดากบต่างสนุกสนานที่ได้กระโดดบนท่อนไม้ที่มันคิดว่าเป็นเจ้านายของมัน แต่เมื่อเวลาผ่านไปเจ้ากบก็เบื่อ และคิดว่าสิ่งที่เทวดาส่งมาให้เป็นนายของมันนั้น มันยังไม่ดีพอ มันจึงเดินทางไปหาเทวดาอีกครั้งเพื่อขอเจ้านายใหม่
ขอเจ้านายใหม่ขอเจ้านายใหม่
นายใหม่
ฮะว่ายังไงนะเจ้ากบ
พวกเราอยากได้เจ้านายใหม่เจ้านายที่เทวดาส่งมาให้ไม่ดีเลยคือเหลือเกิน
ใช่ใช่กบสวยอยากได้เจ้านายใหม่ เอาให้ว่องไวสมชายชาตรีหน่อย
ใช่ อบอบกบอ้วนว่าต้องมีความเฉลียวฉลาดด้วยถึงจะดีนะท่าน
ท่านเทวดารีบส่งเจ้านายใหม่ให้พวกเราด่วนเลยนะท่านไม่งั้นไม่ยอมจริงๆด้วย
เฮ้อ พวกเจ้าเนี่ยช่างเรื่องมากจริงๆ ความจริงพวกเจ้าไม่ต้องมีนายก็สบายอยู่แล้วนี่นะ
เถอะนะ เอานายมาให้เราเร็วๆเถอะนะเทวดา
โอ้ ความต้องการไม่มีที่สิ้นสุดของพวกเจ้า จะทำให้เกิดความเดือดร้อนรู้ไหม
เอาเป็นว่าพรุ่งนี้เช้าถ้าเทวดารีบส่งเจ้านายใหม่มาให้พวกเราด้วยก็แล้วกัน พวกเราจะรอไปพวกเรากลับ
อัพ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 
ได้ได้เอาแบบเฉลียวฉลาด ปราดเปรียว ว่องไวใช่ไหม รอรับก็แล้วกันนะ <laughs>
เฮ้ยพวกนายนั่นไงจะจะเจ้านายใหม่ที่ท่านเทวดาส่งมาให้
สวัสดีที่นี่ต้องการเจ้านายใหม่ใช่ไหมฉันคือนกกระสาเจ้านายใหม่ของพวกเธอ
แหม งดงามคล่องแคล่วปราดเปรียวว่องไว สมชายชาตรีดีดีดี
แหม กบบึงนี้ อ้วนๆทั้งนั้นเลย ท่าทางอาหารการกินคงสมบูรณ์ดี <laughs> ดีดีกบอ้วนๆอย่างนี้เนื้อจะได้หวานนุ่มอร่อยริ้น แหม ได้เวลาอาหารพอดีเลือกกินเลยก็แล้วกัน
ว้า
อะไรกัน
อะไรเนี่ยอะไรกัน
มันกินจะทำไม
มามะจะหนีไปไหน ให้เจ้านายเลือกกินง่ายๆสิจ๊ะไม่ต้องหนี จะได้ไม่ต้องเหนื่อย มามะเร็วๆอาอยากเลิก
ด้วย
ด้วยความต้องการที่ไม่มีที่สิ้นสุดของบรรดากบไม่พอใจในสิ่งที่มีอยู่ ทำให้เทวดาส่งนกกระสาเจ้านายตัวใหม่มาให้ตามที่ขอ นกกระสาเลยจัดการกินกบในบึงเป็นอาหารนับตั้งแต่นั้น ก็ไม่มีกบไปขอเจ้านายตัวใหม่จากเทวดาอีกเลย
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามความสนุกสนานจากพวกเรานะครับ